เราลองเถิบมาสักหน่อยครับ ครับ โอ้ยตัว โอ้ย ขอกลับกล้องแป๊บนึงนะครับ ได้แล้วได้แล้ว3 วันแล้วครับเพิ่งจะได้1คลิป อาจจะย้อนแสงแล้วแดดมันตอนเที่ยงครับ นี่ครับ ช่อนไซส์ อุ้ย ช่อนพอใช้ได้ครับ เหยื่อที่ใช้เป็น หยดยางแก้คันสีเขียวนะครับ กับปลาช่อนไซส์กำลังสวยเลยครับ หมายก็เป็น เพราะที่มันเหมือนว่าน้ำมันลงแล้วครับอาศัยตีตามล็อกตามคลองหลอดเล็กๆดูครับเพราะที่มันจะจำกัดปลามันจะเห็นเหยื่อง่ายครับ ยังไงก็ฝากผลงาน หยดยางแก้คันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ